บ่ได้หั่นเอาไว้เพื่อผู้ใดเป็นพิเศษเด้ เทศน์หมดเกลี้ยงคอนหล่อน บ่มีซ่อนแก่ผู้ใด ตอนนี้กำลังฮ้ายสังขารกายมันเฒ่าแก่เข้ามาแล้ว แปรปันเกวียนเล่มฮ้างยังมื้อสิแตกหัน ไม้ซอยยันซอยค้ำตำจอดจั่งยืดยาว คงฮอดคราว 80 ปีสิพักเซาสังขารตน เธอมีตนคือธรรมไว้อยู่ในใจนำตลอด ยามคิดฮอดให้หมู่เจ้าจำคำนี้บัดสั่งลา เพียงแต่ตัดส่ำนั้นสรรพสิ่งก็แปรปรวนเด้ บุปผชาติทั้งมวลเหี่ยวกวนลงพื้น คือสะอื้นดอกไม้ไห้ต่อสัพพัญญู ดอกหล่นคุบูชาพรหมู่ภิรมย์ก็บินว่อน เชยเกสรบรรลือลั่น สำเนียงสั่นโศกี เป็นวาจีบุปผาหลั่งมาถวายไทย ฮังหล่นใบดอกบ่สิ้นน้ำตารินหมองหม่น เปรียบประหนึ่งอสุชนของหมู่มวลดอกไม้กันแสงไห้สั่นบ่เซา สุริยาก็เริ่มลับขอบฟ้า คิงเย็นซาโศกาไซแท้น้อ หลวงพ่ออานนท์เฮาบัดนี้ อาตมากล่าวฮอดหม่องนี้ อาตมาแนมเห็นภาพเลยเด้ บางครั้งบางคราวเนี่ยอาตมาย่างเดือนแจ้งน้ำตาไหลเลย ตกเวลาที่ตอนค่ำๆ พอดีนะ สุริยาก็เริ่มลับขอบฟ้า คิงเย็นซาโศกาไซแท้น้อ หลวงพ่ออานนท์ พระอาทิตย์ก็อาลัยสิได้ไกลหน่อแก้ว ระทมล้นอังอุรา ราชนิกรเลื่อนขอบฟ้า บูรพาทิพย์แสงสวย เย็นเกื้อกูลชนนิกรรัศมีพรพวยพาด พสุธากัมปนาททะเลหลวงหายแห้ง คลื่นทะเลสาดแฮง ขุนเขาอ่อนเงยใหญ่ดังไฟจี้ลุกลง มหาเมฆก็ฮ้องโป้ง กึกก้องที่คำพร แสนอาวรณ์เสียดายขยายเสียงแห่งว่า อุกาบาตสลับสั้นดังสนั่นก้องบรรลือ ดนตรีทิพย์คือประโคมส่งสการอยู่เทิงฟ้า เสียงเวหาสั่นสะท้านทิพย์พจุลจันทร์สุคนลังกุสุมชาติ มนทรบกบกังตะวันสร้างแต่งสวน มวลดอกบุปผาสั่นนันทวันเทพสวนป่า แต่ละดอกกะบานอาบูชาเจ้าหน่อพระองค์ นี่ ตั้งแต่ 2,500 กว่าปีมาแล้ว หลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา สมเด็จพ่อนี่ฝากไว้เป็นศาสดาแทนพระองค์ แม้สมเด็จพ่อเฮาสิบ่ได้อยู่ด้วยพระวรกาย 32 ที่มีเนื้อหนังมังสาอยู่ก็ตาม ธาตุสี่ขันธ์ห้าอยู่ก็ตาม แต่พระวรกายของพระพุทธเจ้าเฮา ขององค์ชายสิทธัตถะนั้นบ่แม่นองค์พระพุทธเจ้าที่แท้จริงเด้ บ่แม่นองค์พระที่แท้จริง มาฮอดสมัยนี้ องค์พระที่แท้จริงก็คือพระธรรม องค์พระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็คือพระธรรม ในบทสวากขาโต ภควตาธัมโมนะ สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิ ที่เฮากล่าวไปสู่เช้าสู่แลง เฮาน้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจเบิ่งติ แล้วก็มีบทธรรมหนึ่งที่เป็นอกาลิโก หมายถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าบ่ได้ขึ้นกับกาลกับเวลา คือบ่ได้เสื่อมไปกับกาลกับเวลา แม้สิเข้ามาในยุคค่อยพุทธันดรค่อนพุทธกาลก็ตาม พระพุทธศาสนาเฮาเดินทางมาถึงเพียงนี้ แม้สิเข้ามาในยุคที่เจริญขึ้นหลายปานนี้ก็ตาม เจริญขึ้นหลายปานนี้ก็ตาม เทคโนโลยีที่เจริญขึ้นหลายก็ตาม สิเข้ามาในยุคที่เทคโนโลยีมันสิเจริญขึ้น โรคภัยไข้เจ็บก็หลายขึ้น เพราะว่าวิทยาศาสตร์การแพทย์เจริญขึ้นหลายปานใด โรคภัยไข้เจ็บก็นำบ่ทัน วัคซีนนำบ่ทัน ยาวัคซีน พวกแม่ขาว พวกครูบาอาจารย์ พวกญาติโยมเฮาทั้งหลาย เฮาควรสิหาวัคซีนไว้ที่ละบัดนี้ วัคซีนในทางธรรม เรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดาเด้ นั่นล่ะ ก็อย่าสินี่หลายทีเดียว นัตถิเม สรณัง อัญญัง พากันกล่าว กล่าวอยู่เป็นประจำ ซุเช้าซุแลง กัมมัง เฮามีกรรมเป็นของของตน เฮาต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น นั่นล่ะ มันเข้าอยู่ในกฎไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตานะ เว้าไป โอ้ย มันมีหลายสิ่งหลายแนว คุณของพระพุทธเจ้า ธรรมคุณ ธรรมคุณหกประการ บทสรรเสริญธรรมคุณ เว้าไป 3 มื้อ 3 คืนก็บ่จบ คันบรรยายพุทธคุณบัดนี้ พุทธคุณนี่บรรยายปีหนึ่งก็บ่จบเด้ สังฆคุณบัด สังฆคุณไล่มาตั้งแต่พ่อใหญ่อัญญาโกณฑัญญะ พระสงฆ์เกิดขึ้น พระพุทธ แต่ก่อนก็มีแต่พระพุทธเจ้าเฮาก่อน พระพุทธกับพระธรรม ช่วงที่พระพุทธเจ้าเฮาไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พ่อใหญ่หลวงพ่ออัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรม นั่นพระสงฆ์เกิดขึ้น รัตนะทั้งสามเกิดขึ้น คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เกิดขึ้นในขณะนั้น ไล่มาทีละตั้งแต่พ่อใหญ่อัญญาโกณฑัญญะ หลวงพ่ออัญญาโกณฑัญญะมา จนฮอดปัจจุบัน เว้า 10 ปีก็บ่จบ อาตมาเว้า แต่ว่าอาตมาบ่เว้าเด้ เพราะว่าอาจสิมีชีวิตอยู่บ่ดนนะ คันเว้าไป ลมเข้าท้องตาย บางเทื่อก็อาจสิบ่มีโยมมาจังหันนั่นนะ บางเทื่อก็เว้าให้ใจโยมแหน่ เทื่อก็เว้าให้เครียด เว้าให้หัวตั๋วให้ฮ้องย้องให้ไห้แหน่ อายุจั่งสิยั่งสิยืน ยายเอ้ย ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องเฮา สิ่งใดดีสิ่งใดงามครูบาก็ป้อนให้ อวยมาว่ามันเป็นธรรม ธรรมคุณมีอยู่บทหนึ่ง ก็คืออกาลิโก พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นบ่ขึ้นกับกาลกับเวลา คือบ่ได้เสื่อมไปกับกาลกับเวลา บ่ได้เสื่อมไปกับกาลกับเวลา บ่คือวัตถุสิ่งของ แก้วแหวนเงินทอง เฮือนซานบ้านช่อง สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเพิ่นเป็นอนิจจัง เพิ่นบ่เที่ยงแท้แน่นอน มีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย แต่ว่าพระธรรมนั้นบ่ได้เปลี่ยนไปกับกาลกับเวลา สมัยปัจจุบันเป็น สมัยพุทธกาลเป็นจั่งใด สมัยปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นจั่งซั้นอยู่ สมัยพุทธกาลสามารถประพฤติ สามารถปฏิบัติ จนเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ได้ จนเข้าถึงความเป็นพระพุทธเจ้าได้ จนบรรลุธรรมได้ ไล่ไปตั้งแต่โสดาบันจนฮอดพุ้น พระอรหันต์ ไล่ไป จนบรรลุธรรมได้ สมัยปัจจุบันนี้ ขณะนี้ วินาทีนี้ เวลานี้ ทุกลมหายใจขณะนี้ก็ยังเป็นลักษณะนั้นอยู่ แต่ว่าที่เฮาเข้าใจว่าธรรมน่ะเป็นของเก่าของโบราณสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ สำหรับเฮาผู้ที่มีความรู้ บอกว่าเจ้าของเป็นผู้ที่มีปัญญา บ่ว่าสิเป็นปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกก็ดี เฮาบอกว่าเป็นผู้ที่มีปัญญา แต่ว่าก็ย้อนปริญญาโท ปริญญาเอกเด้อวุ่นวาย ถามว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อปู่แม่ย่าเฮาเขียนกอไก่ใหญ่เท่าประตูโขงเข้าวัดอ่านบ่ออก พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา พ่อปู่แม่ย่าเฮานี่เขียนกอไก่ใหญ่เท่าประตูโขงอะ อ่านบ่ออก แต่ว่าเพิ่นสามารถที่จะสร้างลูกสร้างหลาน สามารถที่จะรักษาผืนแผ่นดิน สามารถที่จะประคับประคองแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สมบัติศฤงคารจนมาฮอดเฮาซุมื้อ เป็นหยัง เพราะว่าเพิ่นซื่อสัตย์ เป็นคนที่มีธรรม เป็นธรรมของเทวดา เป็นพระพรหมของลูก สำหรับเว้าไปพ่อแม่เฮานี่ พ่อแม่เฮานี่เป็นพระพรหมของลูก คันว่าลูกเต้าเหล่าหลานคนใดที่กราบพ่อกราบแม่บ่เป็นนี่ มีบ่เจ้าที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ามากราบพระอยู่วัดได้ เข้ามาทำบุญทำกุศลอยู่วัดได้ บ่มี